Dun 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 dun. Dun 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 dun.
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aiwa Channel นะคะ วันนี้ก็น่าจะเป็นคลิปที่มา late เกินไปแล้ว แต่ว่าก็ยังอยากทำอยู่นะคะ ก็เลยกลับมาทำให้ทุกๆคนได้ดูกันนะคะ นั่นก็คือ My Favorite ประจำปีนั่นเองนะคะ ก็คือปี 2016 ที่ผ่านมาว่าชอบอะไรบ้าง คืออารมณ์ประมาณที่สุดของปีนะคะ แต่ว่าเป็นที่สุดของปีที่ว่าได้ลองใช้นะ ไม่ใช่ว่าแบบมันคือดีที่สุดแล้วไม่ใช่ เพราะว่าว่าก็ไม่ได้ลองทุกอย่างนะคะ เพียงแต่ว่าไอสิ่งที่ว่าลองแล้วว่าชอบที่สุดในปี 2016 ที่ผ่านมา มีอะไรบ้างนะคะ ซึ่งคลิปนี้นะจะมาพูดถึงเกี่ยวกับพวก skincare ผม ทาตัวอะไรอย่างเงี้ยทั้งหมดเลยนะคะ ก็ แยก makeup ออกไปเพราะจริงๆเอามารวมแล้วรู้สึกว่าอุ้ยคลิปต้องยาวเกินแน่ๆนะคะ ก็เลยแยกมาเป็น skincare นะ แล้วก็คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวเราเจอกันในเรื่องของ makeup นะคะ โอเค ก็มาเริ่มกันเลยนะคะ เดี๋ยวว่าจะเริ่มจากอะไรดี เอาเป็นอาบน้ำก่อนละกัน อันนี้เพิ่งเป็น favorite ในเดือนที่ผ่านมา ถ้าใครดู favorite วาน่าจะเห็นนะคะว่าเป็นตัวนี้นะคะ นั่นก็คือครีมอาบน้ำนะคะจากร้าน Beauty Buffet นะคะ ซึ่งเป็นตัวที่เป็นนมนะคะ เป็นพี่วัวแบบนี้นะคะ ก็ต้องบอกเลยว่ามันเป็นครีมอาบน้ำที่วาใช้แล้วมีความรู้สึกว่าตัวลื่นมากๆนะคะ ใช้แล้วมีความสุขมากในการอาบน้ำตัวมันลื่นจริงๆ แล้วก็คือหอมลื่น แล้วก็รู้สึกว่ามันดีอ่ะ คือรู้สึกว่าชอบมากๆเลยนะคะ นี่ก็คือเป็นขวดที่ 2 ที่กำลังจะเอาไปเริ่มใช้นะคะ ซึ่งตอนนี้ว่าใช้เป็นตัวคัสตี้ที่มีดอกไม้อยู่ตัวนี้ก็ จริงๆแล้ว มันเพิ่งใช้เมื่อประมาณปลายปีนะไอตัวคัสตี้เนี่ยก็แต่ก็ชอบนะคะ รู้สึกว่า ถ้าจะเอาเกี่ยวกับเรื่องความหอมว่าก็ให้คัสตี้เหมือนกัน แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยว่ายกให้ตัวนี้นะคะ คือใช้แล้วมัน Amazing คือมันตัวลื่นดีอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ชอบนะจ๊ะ โอเคอาบน้ำแล้วมากันที่สระผมสระผมเนี่ยตอนนี้ว่าไม่มีให้ดูนะคะ เพราะว่ามันหมดแล้วแล้วก็ไม่ได้เก็บขวดไว้ คือหาไม่เจอจริงๆเก็บไว้นะ แต่ว่าหาไม่เจอ นั่นคือ Aveda นะคะ ตัว Invati นะคะ ซึ่งเป็นลายเดียวกันกับตัวนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวนึงที่เป็น favorite ที่มันอยู่ใน ลายเดียวกันกับการทำผมสระผมทรีทเมนต์ผมอะไรของวานะคะ ก็คือเป็น Aveda Invati นะคะ ทั้งแชมพูและครีมนวดนะคะ ซึ่งวาเนี่ยใช้เป็นตัวเนี้ยเราชอบมาก แล้วแบบ มันถามว่ามันทำให้ผมนุ่มสลวยอะไรไหมไม่นะคะ คือมันกลางๆ มันเฉยๆ ไม่ได้ใช้แล้วว้าวในเรื่องนั้น แต่ว่าที่ว่าชอบก็เพราะว่ามันเป็นยาสระผมที่สามารถช่วยเหลือความแห้งของหนังศีรษะว่าได้ คือมันเป็นเกี่ยวกับตัวผมร่วงนะคะ ตัวนี้คือแบบเหมือนบำรุงหนังศีรษะ แล้วก็ให้ผมไม่ร่วงประมาณนั้น แต่พอดีไอตัวที่ใช้เนี่ยมันทำให้หนังศีรษะว่าแข็งแรงมากขึ้น แล้วก็ทำให้ ตัวที่มันลอกๆที่เราเคยคือก่อนซื้อเนี่ยเราก็ถ่ายรูปไว้เป็นเครื่องของเขานะคะพอใช้ไป1เดือนแล้วกลับมาดูคือมันลดลงพอใช้ไปประมาณเกือบ2เดือนอะเราไปถ่ายอีกทีหนึ่งคือแบบมันไม่มีตัวลอกแล้วอะแบบเฮ้ยมัน Amazing มากแล้ววาก็ชอบมากแต่ราคาคือแชมพู 1,200ครีมนวด 1,200 นะคะสำหรับตัวนี้เป็นเซรั่มประมาณเซรั่มน่าจะคือฉีดแบบนี้ลงไปที่ผมอย่างนี้เลยอย่างนี้เลยแล้วก็นวด อย่างนี้นะคะสามารถใช้ทั้งเช้าทั้งเย็นใช้ตอนคันใช้ตอนอะไรอย่างนี้ได้หมดนะตัวนี้แต่ว่าตอนนั้นก็คือสระผมเนาะก็ ราคาแพงมากๆนะคะวาก็เลยตัดสินใจอยู่ว่าจะซื้อดีไหมแต่ว่าพยายามลองใช้เป็นตัวอื่นแล้วคือเป็นยาสระผมตัวละ500 บาทอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ดีเท่า 1,200 ฮะตอนนี้ก็เลยรู้สึกว่าจะต้องไปซื้ออีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับ Aveda Invati นะคะเป็นตัวที่ว่าชอบที่สุดในปีที่ผ่านมานะคะปีที่ผ่านมาทำผมเยอะทำสีผมเยอะมากผมแห้งมาก ก็ใช้พวกทำสีก็ไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่เพราะว่ามันมีความกัดสีมาเยอะแล้วก็เลยเป็นบำรุงในเรื่องของความแข็งแรงความอะไรอย่างเงี้ยดีกว่านะคะก็จะชอบตัวนั้นมากๆเลยนะคะอ่ะผมแล้วตัวแล้วอ่ะอีกอย่างหนึ่งเกี่ยวกับผมเอาเป็นตัวนี้นะคะตัวนี้นะคะก็คือเป็น dry shampoo นะคะซึ่งเป็น dry shampoo ตัวที่วารู้สึกว่าเอ้ยราคามันถูกแล้วก็มันโอเคนะคะคือมันไม่ค่อยเป็นแป้งมากด้วยนะจริงๆมีตัวอีกตัวหนึ่งที่น่าจะฮิตๆกันตัวนั้นวารู้สึกว่าใช้แล้วไม่โอเคเท่าตัวนี้ตัวนี้มันเย็นเบาดีนะคะแล้วก็ราคาถูกด้วยนะคะก็คือ dry shampoo ของโรแลนด์นะคะเป็นตัว Z Cool นะคะชอบมากเลยนะคะมากันที่ล้างบำรุงก่อนแล้วกันเนอะอันดับแรกก่อนที่จะไปบำรุงขอพูดถึงสเปรย์น้ำแร่ดีกว่าค่ะสเปรย์น้ำแร่วาหยิบมา3ตัวเพราะว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยเป็นอะไรที่ได้ใช้ทั้ง3ตัวนี้และชอบทั้ง3ตัวนี้นะคะถามว่าตัวไหนใช้บ่อยสุดน่าจะเป็นตัวนี้เพราะว่าเขาส่งมาให้ตลอดเวลานะคะซึ่งก็จะมีสต็อกแบบนี้ตลอดอันนี้เป็นขวดเล็กที่ไว้พกนะคะว่ามีน่าจะเกิน10ขวดแล้วมั้งเขาส่งมาให้เรื่อยๆก็ใช้ดีมากๆนะคะแล้วก็ใช้ตลอดเรื่อยๆเลยนะคะแต่ว่าตัวที่ได้ลองใช้ในปีที่แล้วเราชอบด้วยนะคะก็คือ2ตัวนี้นะคะตัวนี้ละอองเขาละเอียดมากๆเลยค่ะจากอาเวนเนาะก็เคยใช้อยู่ช่วงหนึ่งนะคะก็ ขวดใหญ่ขวดอะไรก็ใช้หมดใช้ชอบอาเวนมากๆแต่ว่าพอมีวิชี่ออกมาวิชี่ก็ทำได้ดีนะคะในเรื่องของสเปรย์น้ำแร่แต่ว่าละอองมันใหญ่แต่ด้วยความที่ว่าเป็นคนใช้สเปรย์น้ำแร่ตลอดเวลาอยู่แล้วว่าจะไม่ได้ซีเรียสเรื่องความละอองใหญ่อะไรไปแล้วนะคะแต่ว่ารู้สึกว่าใช้แล้วโอเคนะคะสำหรับ3ตัวนี้แต่ว่าถ้าให้เลือก1ตัวก็คงจะต้องเลือกเป็น Face Top ตัวนี้นะคะที่มีขายที่ EVEANDBOY เพราะว่าประสิทธิภาพในการใช้ใช้ดีแล้วก็ราคาถูกที่สุดเท่านั้นเองนะคะมันเป็นแค่น้ำแร่นะแต่อยากให้ทุกคนลองฉีดดูนะคะถ้าฉีดสม่ำเสมอเป็นประจำนะผิวดีผิวเด้งผิวเต่งเลยนะเพราะว่าผิวได้รับความชุ่มชื่นเหมาะสมนั่นเองนะคะลองดูถ้าอยากลองก็อย่างที่บอกว่าเริ่มด้วยราคาถูกหน่อยก็คือ Fresh Drop ก็จะโอเคนะคะอันนี้ก็ประมาณ99อันนี้ประมาณ200นะจ๊ะไปดูกัน อ่ะมากันที่หน้านะคะก็คือตัวบำรุงกันบ้างนะคะจะบอกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยวาใช้ครีมบำรุงเยอะมากๆทั้งแบรนด์ส่งมาให้ทั้งซื้อทั้งอะไรต่ออะไรเนี่ยเยอะมากๆจริงๆพอเยอะก็เลยรู้สึกว่าเอ้ย ฉันจะเอาตัวไหนมาพูดดีนะคะแต่ว่ามีตัวหนึ่งที่ว่าซื้อซ้ำๆนะคะซึ่งตอนนี้ มันหมดไปหมดทุกอันแล้วและยังไม่ได้ซื้อใหม่นะคะนั่นก็คือตัว fracora นั่นเองนะคะซึ่ง fracora เนี่ย น่าจะเป็น favorite ของวาในปีที่แล้วด้วยนะคะซึ่งปีนี้ก็ยังเป็น favorite อยู่ในเรื่องของน้ำใสๆเลยนะเดี๋ยวขึ้นรูปให้อย่างนี้นะคะก็ชอบ fracora ตัวนี้มากๆเลยตอนนี้ไม่มีอยู่ที่ตัวนะคะแต่ว่าในช่วงต้นปีถึงกลางปีวาใช้ตัวนั้นตลอดเวลาเลยนะคะก็เป็น favorite ในตัวนั้นของปีนี้นะจ๊ะแต่ว่าตัวที่จะมาพูดถึงในตอนนี้นะคะนั่นก็คือตัวนี้ค่ะคือเป็น favorite ของปี 2016 เพราะว่าอันนี้คือกระปุกที่2แล้วกระปุกที่2คือกำลังจะหมดนะจ๊ะก็เลยคิดว่านี่แหละมันคือ favorite ของฉัน <laughs> เพราะว่าใช้จนหมดถึง2กระปุกด้วยกันนะคะ Aqua Source Ever Plump นั่นเองนะคะจาก Biotherm นะคะตัวนี้ก็ มันถามว่ามันใช้แล้วผิวดีผิวอะไรยังไงขนาดนั้นว้าวเลยเหรอทำไมถึงต้องซื้อซ้ำว่าเป็นคนชอบพวก ครีมผลิตภัณฑ์ตัวที่มันเป็นเนื้อประมาณเจลแบบนี้แล้วก็พอทาแล้วมันก็แบบซึมลงผิวไปมันดูเหมือนลื่นๆนะคะแต่มันไม่ได้แบบมันเป็นซิลิโคนที่ดีเขาบอกว่าเป็นซิลิโคนที่ดีหรือไม่ได้ใส่ซิลิโคนเลยแต่เราจะมีความรู้สึกนิดๆว่ามันลื่นมันเหมือนใส่ซิลิโคนแต่ว่าเป็นคนผิวอุดตันง่ายมากอันนี้ไม่ได้อุดตันนะคะแล้วชอบมากจริงๆมันให้ความชุ่มชื้นแล้วก็เหมือนบำรุงผิวเราได้โอเคมากๆเลยนะคะถ้าใช้คู่กับตัวแพลงก์ตอนด้วยก็น่าจะดีนะคะส่วนตัวแพลงก์ตอนเนี่ยว่าชอบใช้เป็นตัวของผู้ชายนะก็ตัวอะไรอะ Biotherm Homme สักอย่างนะคะเป็นของผู้ชายแต่ว่า ไม่ได้รู้สึกไม่ได้ใช้ยาวต่อเนื่องคือชอบในช่วงหนึ่งได้ลองใช้อยู่แต่ไม่ได้ใช้ยาวต่อเนื่องถึงขนาดจะต้องซื้อใหม่ฉันใช้หมดอะไรขนาดนั้นนะคะแต่ตัวนี้เป็นตัวที่กระปุกที่2เนาะก็เลยชอบเป็นตัวนี้นะคะส่วนตัวอื่นนะคะทั้งถูกทั้งแพงว่าก็ใช้ตลอดปีอ่ะมันก็มีคุณสมบัติแตกต่างกันไปนะคะแล้วแต่ชอบแล้วกันแต่ตัวนี้ที่ชอบก็คือคุณสมบัติด้วยแล้วก็ตัวความ สัมผัสของเขาที่ลงบนผิวอะไรแบบนี้นะจ๊ะอ่ะมากันต่อนะคะที่ มาร์คแล้วกันมาร์คต้นปีเนี่ยว่าจะชอบมาร์คของยี่ห้อ Origins มากๆนะคะเป็น favorite ในช่วงครึ่งปีแรกเลยคือชอบมากแล้วแบบมีอยู่ประมาณ 4-5 สูตรชอบทุกสูตรโดยเฉพาะสูตรนี้นะคะก็คือOrigin Ginseng นะคะก็เป็นสูตรที่แบบว่าเวลาใช้เนี่ยมันจะทำให้สดชื่นพอแบบตื่นมาแล้วมาร์กนะคือแล้วแบบมันจะรู้สึกว่าสดชื่นมากๆเลยอ่ะมันจะเย็นๆแล้วก็ไปล้างออกแล้วก็อาบน้ำแปรงฟันอะไรเงี้ยตื่นมาแล้วบอกเลยนะแล้วก็ไปล้างนะคะมันแบบมันดีมากรู้สึกว่าผิวสุขภาพดีผิวดูแบบสดชื่น bright อะไรประมาณนี้แล้วพอช่วงประมาณได้ไปอีเวนต์ของเฟรชเราได้ของเฟรชมานะคะเป็นมาร์กจากเฟรชนะคะหลังจากนั้น favorite ทุกตัวโดนเฟรชเบียดตกขอบไปเลยนะคะซึ่งต้องบอกว่าจะเป็น favorite ของว่าแบบ ทันทีที่ได้ลองใช้ประมาณครั้งถึง2ครั้งแรกเลยนะคะตัวที่ว่าได้มาเนี่ยมีประมาณ5ตัว ก็ที่ว่าหยิบใช้บ่อยที่สุดจะมี3ตัวนี้เลยนะคะ ก็คือเป็น Sugar Fresh Polish ตัวนี้จะเป็นเหมือนสครับที่เป็นน้ำตาลนั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็น Rose Face Mask ก็คือเป็นมาสก์ที่เป็นกลีบดอกกุหลาบแท้ๆนะคะ ที่มีเป็นแบบกลีบกุหลาบเลยนะคะ อยู่ในนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็น Black Tea นะคะ ซึ่งว่าก็พูดบ่อยๆใน favorite ประจำเดือนนะ ว่าชอบว่าก็จะเอามาเวียนพูดเวียนพูดตลอดเลย3ตัวนี้บางทีก็ซ้ำมากนะคะ ซึ่งมันชอบจริงๆ แล้วปีที่ผ่านมาก็คือ Fresh นี่คืออันดับหนึ่งแล้วคิดว่าปีต่อๆไปก็ยังไม่น่าจะมีอะไร มาโค่นนางได้จริงๆ เพราะว่า ต้องบอกเลยว่าเป็นมาสก์ที่ ใช้แล้วรู้สึกว่าผิวแบบว่า ชุ่มชื่นขึ้นทันทีอ้อมีตัวหนึ่งที่เป็นสีเทาๆนะคะ ก็เป็นมาสก์ที่เป็นแบบเป็นโคลนนั่นเองนะคะ ตัวนั้นนะโบกเอาไว้ในสิวอักเสบตื่นมาสิวหายแผล ดีสนิทไปเลย แล้วก็เป็นตัวที่แบบทำความสะอาดรูขุมขนอะไรอย่างนี้ได้โอเคมากเลยนะคะ ก็คือชอบมากจริงๆสำหรับ Fresh นะคะ ต้องบอกเลยว่าใครที่ชอบมาสก์หน้านะคะ แล้วก็รู้สึกว่าลังเลลังเลจะซื้อ Fresh ดีหรือเปล่าราคามันสูงจังเลยประมาณ 2,500 ถึง 3,500 ต่อกระปุก แต่มันจะมีเป็นแบบไซส์มินิออกมาในช่วงเทศกาลที่ผ่านมามีตั้ง5สูตรอะไรเงี้ยแบบ เฮ้ยมันดีมากเลยนะตัวเล็กๆแบบนั้นนะมันจะได้ลองใช้หลายตัว แล้วจะได้รู้ว่าชอบแบบไหนด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าตัดสินใจซื้อ 2,500 รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่ๆนะคะสำหรับ Fresh นะ เหมือนมาขายของแต่มันใช้ดีจริงๆ ต้องบอกตรงนี้เลยนะคะอ่ะโอเคต่อมานะคะ เดี๋ยวว่าจะพูดถึงกันแดดกันดีกว่า กันแดดนะคะ ช่วงต้นปีนะคะ ว่าจะใช้เป็นของมิซูมิประจำเลยนะคะ ก็คือมีทั้งสีฟ้าแล้วก็สีเหลืองเนาะแล้วทีนี้เวลาใช้ไปปะปึ๊บหมด คือใช้เยอะมากแล้วใช้มันก็หมดแล้วก็ได้มีโอกาสลองเป็นอีกยี่ห้อหนึ่งนะคะ นั่นก็คือยี่ห้อชูนั่นเองนะคะ นี่ฝาเฟอหายไปแล้วนะคะ ใช้สภาพเย็นมาก ก็มาประทับใจของชูมากๆเลยค่ะ ว่าเคยเป็นผลิตประจำเดือนไปแล้ว ซึ่งพอไปมาพอคิดแล้วเนี่ย ตัวที่ว่าหยิบใช้บ่อยที่สุดก็จะเป็นตัวนี้นะคะ ซึ่งมันเป็น กันแดดที่มีคุณสมบัติคล้ายๆกับมิซูมินะ แต่ว่ามันเหมือนกับ ยังไงอะมันรู้สึกว่ามันทำให้หน้าไม่มัน แล้วก็มันทาก่อนแต่งหน้าไม่เป็นคราบอะไรเลยอะแล้วคือมันเป็นแบรนด์ที่มันไม่ได้มีขายทั่วๆไปขายใน EVEANDBOY ขายออนไลน์หรืออะไรประมาณนี้แต่ว่าชอบมากๆเลยค่ะ ตัวนี้ว่าก็บอกเจ้าของแบรนด์เขาไปเนอะว่าชอบมากเลยเขาก็ส่งมาอีกนะคะ ก็ขอบคุณไว้ตรงนี้เลยนะคะ ก็ไม่ค่อยได้โพสต์อะไรให้นะ แต่ชอบจริงๆ แล้วเอามาพูดในคลิปหลายครั้งแล้ว แต่ว่าก็ไม่ได้โพสต์เชียร์ไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้บอกใครไม่ได้อะไรทั้งนั้น แต่ว่าถ้ารวมเป็นประจำปีว่าคิดแล้วคิดอีกก็เลยรู้สึกว่าต้องพูดถึงเขาอีกรอบนึงนะคะ นั่นก็คือยี่ห้อชูจริงๆว่าชอบเป็นตัวนี้จริงๆนะคะสำหรับปีที่ผ่านมาใช้บ่อยมากๆนะคะ นี่ก็คือหลอดที่2นะคะ ที่หลอดที่2ที่เป็นตัวใหญ่นะ แต่ว่าตัวเล็กที่เขาเคยออกมาเป็น15 กรัมนั่นคือใช้ในทริปภูเก็ตแล้วใช้หมดไปเลยในทริปเดียวเพราะว่ามัน กระจิ๋วนึงอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็บอกเขาไปว่าเอ้ยมันกันแดดได้โอเคเลยทีเดียวนะคะเขาก็ส่งมาให้เรื่อยๆเลยก็ต้องขอบคุณด้วยนะคะก็ปีที่ผ่านมาก็คือชอบนะคะสำหรับยี่ห้อชูนะคะแล้วก็มิซูมิด้วยนะจ๊ะแต่เป็นสีฟ้าจะใช้บ่อยกว่าเพราะว่าตัวเนี้ยมันจะเป็นแบบรุ่นกันน้ำและรุ่นกันน้ำมันจะรู้สึกว่ามันจะ ยังไงอะมันจะมีความขาวกว่านิดนึงอะไรประมาณนั้นก็เลยรู้สึกว่าชอบเป็นตัวนี้ส่วนกันแดดที่ราคาย่อมเยาแล้วน่าจะหาซื้อได้ง่ายนะคะว่าชอบเป็นนีเวียตัวนี้ค่ะเขาส่งมาก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกแต่พอได้เอามาลองใช้แล้วรู้สึกว่าเนื้อมันไม่มันนะคะแล้วก็ ใช้ง่ายอะคือเนื้อมันไม่มันแล้วมันดีอะคือเราจะรู้เข้าใจกันนะเนาะว่ากันแดดเนื้อไม่มันแล้วพอทาแล้วพอแต่งหน้าเข้าไปอย่างเงี้ยไม่ว่องไม่มันมันแบบหายไปอย่างนี้เลยแล้วแบบกันแดดได้อะไรเงี้ยของนีเวียก็รู้สึกว่าเอ้ยมัน happy แล้วใช้แบบ กลิ่นก็ โอเคอ่ะคือมันก็เป็นกลิ่นกันแดดนะแต่ว่าก็รู้สึกว่าโอเคแต่ว่าตัวที่พูดไปตอนแรกคือมันไม่ได้มีกลิ่นนะคะก็รู้สึกว่าจะสบายสบายหน้าสบายกลิ่นผิวอะไรนิดนึงแต่ว่าตัวเนี้ยก็จะเป็นตัวที่ถ้าถามว่าราคาถูกหน่อยซื้ออะไรดีก็แนะนำเป็นตัวนี้นะคะเป็น Nivea Protect and White นะคะเป็นสูตรลดความมันนั่นเองนะคะว่าใช้แล้วไว happy นะจ๊ะมากันถึงกันแดดตัวบ้างนะคะว่าเป็นคนไม่ค่อยทากันแดดตัวเท่าไหร่นะคะแล้วก็จะทาเฉพาะช่วงที่ออกทะเลหนักๆเท่านั้นนะคะซึ่งก็แน่นอนว่าเป็นพวกนีเวียสเปรย์หรืออะไรก็ตามนะใช้ไปนะคะแต่ว่าตัวที่ชอบมากๆนะคะก็คือตัวนี้นะคะซื้อเองเขาไม่ได้ส่งมาให้ด้วยนะคือรู้สึกว่าอยากลองว่าคือเคยไปลองแบบตัวอย่างอะแล้วรู้สึกว่าเนื้อมันเบาบางดีเพราะเราไม่ค่อยอยากทาให้มันเหนอะหนะตัวนี้เนื้อเบาบางมากทาแล้วซึมเข้าผิวไปเลยแล้วก็กันแดดโอเคด้วยนะคะก็เลยรู้สึกว่าชอบเป็นตัวนี้ถ้าขี้เกียจแล้วก็ทาอันนี้ไปแล้วมันก็ซึมง่ายไม่เหนอะหนะดีก็จะชอบเป็นตัวนี้มาถึง cleansing water กันบ้างนะคะปีที่ผ่านมาว่าใช้ cleansing water หลายยี่ห้อมากๆนะคะแต่ว่าตัวที่ติดใจมากๆซื้อซ้ำบ่อยมากๆนะคะนั่นก็คือตัวนี้นะคะในช่วงต้นปีนะคะคือตอนต้นปีอ่ะมันยังไม่ได้วางขายในเมืองไทยนะเพราะว่าวาไปซื้อมาจากฮ่องกงวา pre มาจาก IG คือขวดนี้เนี่ยจะเป็นขวดที่345 ของวาแล้วนะคะนั่นก็คือชอบจริงๆนะคะเป็นfavorite ของวาในช่วงปีที่ผ่านมาแน่นอนแต่ปลายปีนะคะมันมีอีกยี่ห้อหนึ่งออกมานะคะนั่นก็คือมิซูมินะคะทำให้แบบว่าเบียดกันสุดฤทธิ์เบียดกันมาแบบโอ้โหเบียดกันมาแบบว่าไม่รู้จะอะไรยังไงเลยแต่ตัวเนี้ยมันมีความดีงามกว่าตัวนี้ตรงที่เขา ลื่นมากค่ะมันมีความลื่นนุ่มลื่นมากเลยเวลาแบบเราหยดลงบนสำลีเนี่ยมันทาลงบนผิวเราจะไม่รู้สึกว่ามันฝืดผิวเลยอะแล้วว่าวาเป็นคนที่ใช้ไม่ใช้ cleansing ได้เปลืองมากๆกว่าจะเทให้ชุ่มเพราะว่ากลัวว่ามันจะเสียสีกับผิวแต่ตัวเนี้ยเป็นตัวที่แบบใช้แล้วมันลื่นจริงๆใครใช้แล้วก็ต้องรู้สึกว่าเฮ้ยลื่นจังมันนุ่มมากขนาดนี้นะอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยมาเบียดตอนสิ้นปีกันแบบว่า คือแบบเบียดกระจุยเลยนะคะสำหรับตัวนี้แล้วคือจริงๆที่มันมาเบียดได้เนี่ยก็เพราะว่าราคาเขาลดครึ่งหนึ่งเหลืออยู่ที่ประมาณ249 บาทอะประมาณแบบ200 250อะโดยประมาณนะคะ มันก็เลยเบียด ทุกยี่ห้อเลย เพราะตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณ200 นิดๆเท่านั้นเองว่าซื้อในราคาโปรได้199ด้วยซ้ำนะคะ ก็มันดีงามจริงๆ แต่พอมีตัวนี้มามีความนุ่มลื่นเพิ่มขึ้นก็เบียดไปเลยเหมือนกัน แต่ถ้าราคา 500 แล้วเนี่ยอาจจะต้องคิดนิดนึง ว่ากลัวมันจะ 500 ในปีนี้นะคะเขาเปิดตัวเขาลดครึ่งกลัว 500 เลยซื้อมาตุนอีกนะคะช่วงก่อนปีใหม่นะคะ ก็รู้สึกว่ามันเป็น cleansing ที่น่าจะชอบอีกสักพักหนึ่งนั่นเองนะจ๊ะมาถึงตัวที่เป็นเช็ดตากันบ้างนะคะ เป็นเขาเรียกอะไรอะ Eye and Lip Makeup Remover นะคะ ก็ยกให้ตัวนี้ไปเลยค่ะ มอบมงลงไปเลยนะคะสำหรับ1028 นะคะ ในปีที่ผ่านมาว่าใช้หมดไปประมาณ 3 ขวดนะคะ แล้วปลายปีเนี่ยเขาออกมาเป็นตัวขนาดใหม่ใหญ่กว่าเดิม แล้วก็เป็นขวดกลมนะคะ ส่วนใหญ่เราจะเห็นว่าเป็นสี่เหลี่ยมที่ว่าใช้หมดไปจะเป็นสี่เหลี่ยมหมดเลย แล้วก็เอ้ยรู้สึกว่าขนาดนั้นก็โอเคนะคะ มันก็แบบใหญ่ดี แล้วก็ คุณภาพหรืออะไรดีมาก เพราะว่ามันมีค่า pH ถึง 7.5 ที่มันเหมือนน้ำตาเราเลย เราจะไม่มีทางแสบตาแน่ๆสำหรับการใช้ตัวนี้ แล้วก็ไม่ค่อยมันด้วยนะคะ ส่วนสิ้นปีมิซูมิก็ตีออกมาอีกเหมือนกัน แต่ว่าวามได้ลองใช้เมื่อประมาณ สักเดือนเดียวอะวาก็เลยรู้สึกว่าไม่เอาดีกว่า ไม่เอามาพูดดีกว่า เอาตัวนี้คือใช้บ่อยจริงๆในปีที่ผ่านมานะจ๊ะ ถ้ายังไงก็เราดูปีหน้าอีกทีนึงว่าน่าจะเบียดกันไปถึงขั้นไหนหรือว่าอะไรยังไงนะจ๊ะ โอเค ก็ปีที่ผ่านมาเป็นชอบ 1028 มากๆ ใครยังไม่เคยลองแล้วแต่งตาแล้วแบบ ใช้แล้วแสบใช้แล้วมัวมายี่ห้อไหนลองยี่ห้อนี้นะจ๊ะซื้อดู 200 กว่าบาทไม่แพงบางทีก็ใน Lazada เหลือราคาแบบ1ฟรี1บ้างอะไรบ้างนะ โอเคมากๆสำหรับ cleansing อีกประเภทหนึ่งนะคะ ที่ต้องพูดถึงเลยนะคะ นั่นก็คือPureVivi นะคะ เป็น cleansing sheet นั่นเองนะคะ ตัวนี้ต้องยกให้เป็น favorite ในเรื่องของการเป็น cleansing sheet เลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าตัวเนี้ยพกพาง่ายใช้งานง่าย แล้วก็สามารถเช็ดได้ทั้งหน้าตาปากเช็ดได้แบบดีอะคือมันสำหรับคนขี้เกียจอย่างวาเนี่ยว่า happy มากๆเลยนะ ถ้าวันไหนไปต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยก็จะพกอันนี้ไปคือแน่นอนขึ้นเครื่องอะไรอย่างงี้ได้สบายมากเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ก็ใครยังไม่เคยลองก็ไปลองแล้วมันมีโปรโมชั่นของช่วงปีใหม่หรืออะไรอยู่ไม่รู้หมดไปหรือยังนะคะ ก็ราคาดีมากๆเลยก็คือซื้อคู่กับตัว cleansing ที่เป็นขวดก็จะได้ในราคาเหมือน1แถม1อะประมาณนั้นนะคะ ก็ไปดูกันนะจ๊ะ ก็ชอบมากนะคะ ชอบมากเป็นอีกตัวหนึ่งที่ชอบหมดแล้วนะคะมาถึงสิ่งสุดท้ายดีกว่านะคะ นั่นก็คือสำลีนั่นเองค่ะ ที่มาพูดถึงก็เพราะว่าจะซื้อเยอะมากๆ น่าจะเป็นอะไรที่แบบซื้อตีคู่กับ cleansing มาเลย เพราะว่าคนแต่งหน้าเนาะมันก็ต้องล้างต้องเช็ดใช่ไหมสำลีในปีที่ผ่านมามี2ยี่ห้อที่ว่าใช้นะคะ คิดว่าน่าจะเกิน10ถุงนะคะสำหรับยี่ห้อนี้นะคะ ก็คือเอเม่ใช่ไหมคะอ่านเอเม่ไหมอ่ะเอเม่นะคะ ก็คือเป็นสำลีแผ่น ก็คือเป็นสำลีแผ่นประมาณนี้นะคะ เป็นสีขาวนะคะ ก็ใช้งานได้ดีมากนะคะ แล้วก็มีอีกยี่ห้อหนึ่งนะคะ ที่ใช้อยู่เหมือนกันนะคะ นี่สภาพก็ยัดยัดเยินเยินนิดนึงนะคะ อันนี้ดีกว่าสวยๆเนาะ ก็ยี่ห้อริอิเลอิริอิอาริอินะคะ ก็คือ ว่าจะซื้ออยู่2ยี่ห้อนี้เท่านั้นในการใช้สำลี ปีที่ผ่านๆมาจะเป็นมูจินะที่ใช้อยู่แล้วมีความรู้สึกว่าทำไมมูจิต้องแพงเบอร์นั้นนะแบบ หมาเห่า คือมีความรู้สึกว่าทำไมคือมีความรู้สึกว่าใช้ไปแล้วก็เริ่มเบื่อมูจินะคะเพราะว่าราคาสูง100กว่าบาท แล้วก็รู้สึกใช้ไปใช้ไปแล้วก็มันแบบเอ้ยมี60แผ่นในงานมันแพงเนาะแล้วพอได้มาใช้พวกเนี้ย ก็พอมี ลดราคาบ้างหรืออะไรบ้างเราก็จะตุนตลอดนะคะ ซื้อที่หนึ่งคือถ้าลด มันอยู่ที่มัน70มั้ง ถ้าลดเหลือประมาณ59 69อะไรเงี้ยว่าก็จะซื้อทิ้งไว้ แต่ตัวนี้น่าจะแพงกว่านะคะ อยู่ที่เกือบเกือบ100เหมือนกันนะ แต่ว่าถ้ามันลดราคาเลยก็จะตุนไว้อะไรประมาณนี้นะคะ ก็สลับกันสำหรับ2ยี่ห้อนี้คือใช้บ่อยมากแล้วชอบมากนะคะ เราต้องให้ความสำคัญกับสำลีนะไอตัวสำลีรถพยาบาลหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราใช้เนี่ย มันไม่นิ่มแล้วเราใช้กับพวก cleansing ที่ใช้น้อยเกินแล้วมันจะฝืดผิว มันทำให้ผิวเราดูแบบ คือผิวว่าแบบเขาเรียกอะไรอะ มันจะระคายเคืองอะแล้วมันก็ขึ้นสิวขึ้นอะไรอย่างเงี้ยง่ายถ้าพอเรามันไม่งก cleansing ใช้เยอะๆแล้วก็ใช้สำลีที่โอเคประมาณนึง มันก็ทำให้ผิวเราไม่ได้แบบเป็นอะไรแบบนั้นบ่อยนะคะ ก็รู้สึกว่า สำคัญมากสำหรับสำลีนะจ๊ะ จริงๆอะว่ามีสำลีเยอะมากเลยนะ คือลองเยอะมากจะทำคอนเทนต์สำลีรีวิวสำลีสัก10ยี่ห้อขึ้นมาก็ยังไม่เคยทำคอนเทนต์แบบนั้นได้สักทีเดี๋ยวสัญญาว่าปีนี้น่าจะมีอะไรแบบนี้ที่ใช้บ่อยๆเลยมาพูดถึงมากขึ้นสำหรับปี 2017 นะคะ จะพยายามเนาะ หรือว่าอยากให้รีวิวหรือเปล่าก็คอมเมนต์บอกนะจ๊ะ โอเค ก็นี่ก็เป็นทั้งหมดนะคะสำหรับ พวก skincare ต่างๆ ซึ่งปกติเป็นคนที่เปลี่ยน skincare บ่อยมาก แต่ว่าบางตัวก็ไม่เปลี่ยนเลยอะไรเงี้ยก็ประมาณนี้นะคะ ทั้งปีก็ใช้ซ้ำๆกันอยู่เท่านี้นะคะ ก็เลยแบบอ่ะมันอาจจะไม่ค่อยมีอะไรแต่ว่าก็ใครใช้จริง ๆนะคะ ประมาณนี้นะจ๊ะ โอเคสำหรับคลิปหน้านะคะ ก็อย่าลืมติดตามสำหรับเมคอัพก็พูดกันตามตรงว่าไม่ค่อยมีอะไรหวือหวาจริง ๆ เพราะว่าใช้อยู่แค่ตัวนั้นๆ ใช้ทั้งปีใช้ซ้ำเดิมไปติดตามชมกันได้คลิปหน้านะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ถามได้เลยนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe ช่องนี้นะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe เอาไว้ด้วยนะคะ จะได้เห็นคลิปใหม่ๆก่อนใครนะคะสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ